ปล่อยน้ำออกถึงกับอึ้งเลยครับ ผมบอกแล้วว่าอย่าพลาด อย่าพลาด ดูครับ อะไร อุ้ย แบงค์พันก็มาครับผม
ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้งวดนี้รวย ให้โชคหนุนบุญช่วย ขอให้รวยกันทุกคน ขอให้รวยกันทุก
พ่อไปเล่นน้ำอีก โอ้ย ตายแล้วกู
เสี่ยงนะก็รู้ว่าเสี่ยงแต่
บอกแล้วว่าอย่าพลาด อย่าพลาด
ขอเสี่ยงอีกสักที จะรวยหรือ
อยู่ไหนหมด หมดหรือยัง ดูครับ ดูครับ โอ้ย เหรียญก็มีครับผม ดู โอเคครับผม แค่นี้ก่อน น่าจะประมาณ 1,000 2,000 หรือ 2,500 น่าจะเกือบ 3,000 ครับ อย่างต่ำ 3,000 ครับผม ก็กฎของบ้านนี้ก็คือ ทรัพย์สินทั้งหมดก็จะเป็นของคนซักผ้าแต่เพียงผู้เดียวนะครับผม โอเคครับผม